ทุกคน มาดู โกดังที่กำลังสร้างครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่ ตัวออฟฟิศเนาะ แล้วสิ่งที่เจอคือ เต่ายักษ์ อ๋อมันขู่ด้วย น้อง อย่าดุนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วยก่อนแป๊บนึง แล้วประเด็นก็คือหมู่บ้านนี้ก็เต่าเยอะเกิน อุ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หนักมาก เดี๋ยวเอาให้ดูมันเป็น ด้านหน้ามันเป็นทะเลสาบครับ โอ้ โห ไปแล้ว พอเห็นน้ำปุ๊บวิ่งลงไปเลย สุดยอดมาก แล้วเต่าตัวใหญ่มาก เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจริงๆครับ ใกล้แล้ว <laughs> จะบอกว่าเต่าเมื่อกี้อ่ะ ต้องมีสิบโลอ่ะหนักมากครับตัวเริ่มเลย เก๊ๆกังๆอันนี้ถือว่าทำบุญไหม